สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาปลูกผักเสี้ยนกันเถอะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมแปลงปลูกกันเลยดีกว่า ก็จะมีถางหญ้าออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักเศษใบไม้เท่านั้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเมล็ดผักเสี้ยนที่เราเก็บไว้เนาะ เผอิญว่าโชคดีมากอยู่ๆเขาก็ขึ้นมา เราก็เลยปล่อยให้มันแก่ หลังจากนั้นก็เก็บเมล็ดเพื่อที่จะเอามาทำพันธุ์ต่อไปนะคะ หลังจากนั้นก็นำเมล็ดที่ได้เนี่ยมาโรยให้ทั่วแปลงผักแล้วก็ใช้ฟางคลุมนะคะ ใครมีกาบมะพร้าวก็ใช้กาบมะพร้าวเนาะ แต่ว่าเราไม่ทำค่ะ <laughs> อันนี้คือผักเสี้ยนที่เราทำการปลูกไว้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการ เด็ดยอดเข้าไปดองกันเลยค่ะ ก็คือต้นเล็กๆแบบเนี้ย เด็ดยอดไปดองเลยนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เขาออก ออกเขาเรียกอะไรนะ ออกเมล็ดนะคะ ต้นสูงออกเมล็ด เพราะว่าถ้าต้นสูงออกเมล็ดแล้วเนี่ยเขาจะแก่เกินไปเราจะเอาไปดองไม่ได้นะคะ มาค่ะ เรามาทำการเด็ดกันเลย อันนี้คือต้นที่เราทำการเด็ดยอดไปแล้ว นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะมาเด็ดยอดเข้าไปดองเลยค่ะ ก็คือ เด็ดไปเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเขาก็แตกใหม่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันไม่แตกเนาะผักเสี้ยนเนี่ย เอาไปต้มใส่ไก่ ดองเสร็จแล้วเอาไปต้มใส่ไก่ก็อร่อยนะคะ อันนี้คือกินได้แล้วค่ะ เนี่ย แบบเนี้ย คือยอดอ่อนๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็มีผักเสี้ยนไว้กินแล้วค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เป็นดงเลยค่ะ พอหลังจากที่เราเด็ดยอดเขาเสร็จแล้วเนี่ย เด็ดแบบนี้เสร็จแล้วเราอย่าลืมใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วก็รดน้ำด้วยนะคะ ส่วนนี้เป็นผักเสี้ยนเนาะ เม็ดมันน่าจะ หลุดมาเราก็เลยไม่ได้ถอนทิ้งนะคะ อันนี้ก็คือเด็ดยอดเอาไว้ดองเหมือนกันนะคะ คืองามมากเลย อันนี้คือดินนี้ผสมค่อนข้างจะดีนะคะ ดูต้นต้นผักเสี้ยนอวบมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาดองผักเสี้ยนกันนะคะ เริ่มจาก การล้างผักเสี้ยนก่อน ล้างผักเสี้ยนให้สะอาดค่ะ แล้วก็นำผักเสี้ยนไปขยำเกลือนะคะ พอล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการใส่เกลือป่นกัน ใส่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขยำ เพื่อให้เขาหายเหม็นเขียวนะคะ เอา ขยำไปเลยค่ะ เติมได้อีกนะคะ เพราะว่าหลังจากเราคั้นจนแบบน้ำเขาออกหมดแล้วนะ น้ำเขียวๆอ่ะ ให้เขาหายเหม็นเขียวแล้วเนี่ย ยังไงเราก็ต้องนำไปล้างอีกรอบค่ะ ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ ขออนุญาตใส่เพิ่มค่ะ บางคนถามว่าใช้เกลือไอโอดีนได้ไหม จริงๆมันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าแนะนำให้เป็นเกลือป่น เอ้ย เกลือเม็ด เกลือเม็ดดีกว่านะคะ เพราะว่า เออ มันเหมือนไม่ค่อยอร่อยอะ เคยลองทำกินแล้วมันไม่ค่อยอร่อยนะ เกลือที่ใส่ไอโอดีนอะ หลังจากได้แบบนี้นะคะ เราจะนำไปล้างน้ำออกก่อนนะคะ หนึ่งน้ำค่ะ ล้างแล้วนะคะ อย่าลืมบีบน้ำออก อย่าลืมบีบน้ำออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่เกลือป่นค่ะ หรือจะใส่เกลือเม็ดก็ได้นะคะ นิดหน่อยค่ะ เราใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แต่สูตรของเรานะคะ เพิ่มความนัวค่ะ จะมีตัวนี้ค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะ อันนี้คือผงนัวใส่นิดเดียวค่ะ ส่วนอันนี้คือกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปอ่ะ ก็คือถ้าใครไม่ไม่ใส่ขั้นตอนนี้ก็ใส่แค่เกลือ แล้วก็ใส่โหล แล้วก็ใส่น้ำซาวข้าว ปิดฝาตากแดดทิ้งไว้ประมาณห้าวันก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่นี้เราจุดประสงค์คือเราจะเอาไว้กินกับส้มตำนะคะ เราอยากให้มันมีความนัวนิดๆนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมหน่อยๆค่ะ สูตรนี้ใช้กับการดองผักได้ทุกผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดเอ่อผักอะไรนะกะหล่ำปี กะหล่ำปีก็ใช้ได้นะคะกะหล่ำปีก็อร่อยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่โหลกันค่ะ โหลนี่ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำผักเสี้ยนใส่โหลค่ะ ใส่พวกเอ่ออันนี้ลงไปด้วยนะคะ พวกหอมเอ้ยพวกกระเทียมที่เราตำไว้ ขอนุขออภัยในความใช้มือนะคะ เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ ไม่ได้ทำขายเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เติมน้ำซาวข้าวลงไปค่ะ น้ำซาวข้าวนี่จะเป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามความสะดวกเลยค่ะ เติมไม่ท่วมนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ หลังจากนั้นก็คือใครสะดวกเอาไปตากแดดก็ไปตากแดดได้นะคะ สักประมาณห้าวัน แต่ว่าเราจะตั้งไว้ที่อุณหภูมิปกติอะค่ะ อันนี้คือหลังจากผ่านไปแล้วห้าวันนะคะ ลองชิมแล้วค่ะ รสชาติกำลังดีเปรี้ยวหน่อยๆ แต่ถ้าชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ ก็เอาไว้สักเจ็ดวันหรือสิบวันนะคะ ที่อุณหภูมิปกติเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือพระเอกของเราเลย ก็คือผักเสี้ยน กินกับส้มตำนะคะ มีแคบหมู มีไข่ปลาดองคั่ว เอ่อย่างค่ะ ผู้ผิดย่าง แล้วก็กุนเชียงเนาะ ที่สำคัญขาดไม่ได้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่คือหุงเองเลยนะคะ ชอบแบบนี้ค่ะ ไม่ติดมือด้วยเห็นไหมคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ขอลาไปพร้อมกับส้มตำแล้วก็ผักเสี้ยนดองเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ